อุบลมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน โตโยต้าร่วมใจสู้ภัยโควิด -19 ภายใต้โครงการ Toyota Stay With You อุบลมอบรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี 2564 อุบลราชธานีมอบทุนการศึกษานักเรียนนักศึกษาแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2564 ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะพบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 26 สิงหาคม 2564 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะกับพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2563 และพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณหมู่บ้านกองทุนแม่ดีเด่นระดับจังหวัดปี 2564 จังหวัดอุบลราชธานี
เจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพัน
นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2563 และพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณหมู่บ้านกองทุนแม่ดีเด่นระดับจังหวัดปี 2564 จังหวัดอุบลราชธานีที่ห้องประชุมประทุมวรราชชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนายคมกฤษชินชนะพัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานีในนามคณะกรรมการหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินเปิดเผยจังหวัดอุบลราชธานีมีหมู่บ้านชุมชนที่ได้รับมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินแล้วจำนวน 507 กองทุนและในปีงบประมาณ 2563 มีเป้าหมายการพัฒนาหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินได้รับการยกระดับหมู่บ้านเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินโดยใช้งบประมาณของกรมการพัฒนาชุมชนจำนวน 27 หมู่บ้านกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจำนวน 3 หมู่บ้าน หมู่บ้านในเขตเทศบาลจำนวน 3 หมู่บ้านรวมหมู่บ้านที่เข้ารับเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินในวันนี้จำนวน 33 กองทุนแต่เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 จึงกำหนดให้นายอำเภอ 25 อำเภอเป็นผู้แทนเข้ารับเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2563 และพัฒนาการอำเภอ 25 อำเภอเป็นผู้แทนรับมอบพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในปีพ.ศ. 2564 นี้ จังหวัดได้ดำเนินการจัดประกวดหมู่บ้านกองทุนแม่ดีเด่นระดับจังหวัดมีหมู่บ้านกองทุนแม่ที่ผ่านการพิจารณาระดับกลุ่มอำเภอเพื่อเข้าประกวดหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัดเข้ารับใบประกาศเกียรติคุณจำนวน 4 หมู่บ้านในโอกาสนี้นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวแสดงความยินดีกับหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินที่ได้รับมอบเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2563 และหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินที่ได้รับรางวัลกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2564 ขอให้ทุกกองทุนมุ่งมั่นที่จะทำให้หมู่บ้านและชุมชนของตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการป้องกันเฝ้าระวังและร่วมกันแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติและมีความตั้งใจที่จะพัฒนาตนเองพึ่งตนเองและพึ่งพากันเองเพื่อดำรงไว้ซึ่งความเข้มแข็งกองทุนแม่ของแผ่นดินและขยายไปยังหมู่บ้านและชุมชนอื่นๆเพื่อเป็นหลักชัยสู่ความสงบร่มเย็นต่อไป
ครอบครัว สภาพแวดล้อมในสังคม ดังนั้น รัฐบาล
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับสามหนึ่งสองสามสองสามเรียบร้อยครับ
กลุ่มบริษัทโตโยต้าผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ในจังหวัดอุบลราชธานีร่วมใจสู้ภัยโควิด -19 สนับสนุนรถและข้าวสารให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีภายใต้โครงการ Toyota Stay With You
With You ค่ะ
นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีรับมอบการสนับสนุนรถยนต์โตโยต้าจากบริษัทโตโยต้าดีเยี่ยมโตโยต้าดีลักซ์และโตโยต้าโชคดีรวมทั้งข้าวสารจากโรงสีรัชมงคลภายใต้โครงการโตโยต้าเคียงคู่ไทยสู้ภัยโควิด -19 หรือ Toyota Stay With You เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ณ สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้กลุ่มบริษัทโตโยต้าคนรักดีซึ่งเป็นผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ในจังหวัดอุบลราชธานีอันประกอบด้วยโตโยต้าดีเยี่ยมโตโยต้าดีลักซ์และโตโยต้าโชคดีร่วมกับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจัดให้มีโครงการโตโยต้าเคียงคู่ไทยสู้ภัยโควิด -19 หรือ Toyota Stay With You เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในปัจจุบันที่มีความรุนแรงมากขึ้นมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนำความเดือดร้อนทั้งเรื่องการอยู่การกินการดำเนินชีวิตประจำวันและเมื่อความทุกข์ยากลำบากมาถึงสิ่งที่ดีที่สุดก็คือความเอื้อเฟื้อแบ่งปันน้ำใจมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันดังนั้นในวันนี้นายสุรศักดิ์เหล่าสายเชื้อนางวรวรรณเหล่าสายเชื้อนางสาวอภิรินทร์โมคเวศกรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้าดีเยี่ยมนายสุเทพเหล่าสายเชื้อกรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้าดีลักซ์และนายสุรชัยเหล่าสายเชื้อกรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้าโชคดี ร่วมกับมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้ส่งมอบสนับสนุนรถยนต์โตโยต้าจำนวน 3 คัน และข้าวสารจากโรงสีข้าวรัชมงคลจำนวน 300 ถุง ให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อใช้ประโยชน์ในภารกิจของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ระหว่างการแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เช่นการติดต่อประสานงาน การค้นหาติดตามผู้ติดเชื้อ การเฝ้าระวังสถานการณ์ รวมถึงการจัดตั้งจุดคัดกรองและจุดสกัดกั้นต่างๆ
ที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น มีผู้โครงการโตโยต้าเคียงคู่ไทยสู้ภัยโควิด -19 ความปรารถนาดี จากกลุ่มพวกเราชาวโตโยต้ากลุ่มคนรักดีนี้ นะครับ เพราะว่าเรียนอยู่กรุงเทพแต่ไม่ได้เรียนเลย อยากให้น้องกล่าวอะไรสักนิดหนึ่งครับ เชิญครับ
ค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ
จังหวัดอุบลราชธานีมอบรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม และผู้ใหญ่บ้านที่มีผลงานดีเด่น ประจำปี 2564 ที่ห้องเจ้าคำผงศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีมอบรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม ประจำปี 2564 ซึ่งกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้พิจารณาคัดเลือกผู้ที่ได้รับรางวัลประจำปี 2564 ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีมีผู้ที่ได้รับรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม และผู้ใหญ่บ้านที่มีผลงานดีเด่น รวมจำนวน 8 คนดังนี้รางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประกอบด้วยแหนบทองคำพร้อมใบประกาศเกียรติคุณ และโล่ประกาศเกียรติคุณจำนวน 6 คน ได้แก่ 1 นายบรรลุพลอาทิตย์กำนันตำบลเซเป็ดอำเภอตระการพืชผล 2 นายประเสริฐศิริมูลกำนันตำบลท่าเมืองอำเภอดอนมดแดง 3 นายวินัยพันคำกำนันตำบลป่าโมงอำเภอเดชอุดม 4 นายหนูศิลป์บุญมาทนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลโพสีอำเภอพิบูลมังสาหาร 5 นายทองพูนแสนทวีสุขผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 13 ตำบลคันไร่อำเภอสิรินธร 6 นายทศพลไกรพันธ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ตำบลเมืองศรีไข่อำเภอวารินชำราบ รางวัลผู้ใหญ่บ้านดีเด่น รางวัลโล่ประกาศกิตติคุณจำนวน 2 คน ได้แก่ 1. นายสฤษดิ์ผ่อนจตุรัสผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 ตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียม 2. นางสาครพิลากุลผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 11 ตำบลนาคายอำเภอตาลสุม รางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมถือเป็นรางวัลสูงสุดสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านที่อยู่คู่กับระบอบการปกครองและสังคมไทยมาอย่างยาวนานซึ่งมีส่วนสำคัญยิ่งต่อความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจของกระทรวงมหาดไทยรวมถึงกระทรวงกรมและภาคส่วนอื่นๆในด้านการปกครองท้องที่การรักษาความสงบเรียบร้อยการอำนวยความเป็นธรรมตลอดจนการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ให้สัมฤทธิ์ผลและเกิดประโยชน์ต่อประชาชนโดยมีเป้าหมายสูงสุดคือการบำบัดทุกข์บำรุงสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19
ผู้ใหญ่บ้าน กำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม และผู้ใหญ่บ้านดีเด่น ผมจำไม่ผิดก็จะเป็น ใช้หอประชุมของ กองทัพบกที่วิภาวดี
จังหวัดอุบลราชธานีมอบทุนการศึกษาแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานีให้กับนักเรียนนักศึกษาที่มีความขยันหมั่นเพียรจำนวน 84 ทุนจำนวนกว่า 95,000 บาท ที่ห้องประชุมพรหมวรราชชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีมอบทุนการศึกษาแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2564 โดยให้ส่วนราชการหน่วยงานอำเภอทั้ง 25 อำเภอดำเนินการกลั่นกรองผู้สมควรได้รับทุนการศึกษาตามหลักเกณฑ์และขั้นตอนที่แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานีกำหนดไว้แล้วส่งข้อมูลให้ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานีพิจารณา โดยมีจำนวนผู้ได้รับทุนการศึกษาแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานีประจำปีการศึกษา 2564 จำนวนทั้งหมด 84 ทุน เป็นเงินทั้งสิ้น 95,000 บาท โดยแบ่งเป็น 1. ทุนในนามมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้า โดยแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานีเป็นผู้ส่งเงินสมทบจำนวน 8 ทุน ซึ่งมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าจะกำหนดมอบทุนในโอกาสต่อไป 2. ทุนแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานีปีการศึกษา 2564 จำนวน 76 ทุน เป็นเงิน 65,000 บาท ซึ่งเป็นทุนที่จะมอบในวันนี้ได้แก่ 1. ทุนปริยัติธรรม จำนวน 2 ทุน ทุนละ 4,000 บาท 2. ระดับประถมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 20 ทุน ทุนละ 2,000 บาท 3. ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จำนวน 10 ทุน ทุนละ 4,000 บาท 4. ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 จำนวน 11 ทุน ทุนละ 4,000 บาท 5. ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จำนวน 10 ทุน ทุนละ 4,000 บาท 6. ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส จำนวน 9 ทุน ทุนละ 5,000 บาท 7. ระดับปริญญาตรี จำนวน 5 ทุน ทุนละ 8,000 บาท 8. ทุนวิชาชีพระยะสั้นของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 7 จำนวน 7 ทุน ทุนละ 4,000 บาท 9. ทุนระยะยาวสำหรับนักศึกษาพยาบาลจำนวน 2 ทุน ทุนละ 160,000 บาท ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวให้โอวาทนักเรียนนักศึกษาที่มีความขยันหมั่นเพียรจนสามารถมีผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์และคณะทำงานแม่บ้านมหาดไทยกำหนดว่าอยู่ในระดับเรียนดีของแต่ละระดับชั้น คณะทำงานแม่บ้านมหาดไทยทุกท่านที่ได้เห็นความสำคัญของการสนับสนุนการศึกษาอันจะนำมาซึ่งเยาวชนที่มีคุณภาพของสังคมและประเทศชาติโดยทุนที่ทุกคนได้รับในวันนี้จะเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งในการสร้างขวัญและกำลังใจในการมุ่งมั่นในการศึกษาและเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพของสังคมต่อไป
ขอบคุณครับ ชุดต่อไปครับนางสาวชลดาภูลชาตินาย
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ 27,750 บาท ขายออก 27,850 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 27,257 บาท 68 สตางค์ ขายออก 28,350 บาท ราคาน้ำมันดีเซล 25 บาท 79 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 27 บาท 74 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์91 28 บาท 98 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์95 29 บาท 25 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 24 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18 นาฬิกา 18 นาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5 นาฬิกา 44 นาที
สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
พูดถึงอากาศของประเทศไทยค่ะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่ามี 3 ฤดู นั่นก็คือฤดูร้อน ฤดูร้อนมาก และก็ร้อนมากๆนั่นเองค่ะ วันนี้เราไปเจอกับไอเดียน่ารักน่ารักของปุ๋ยยี่ห้อหนึ่ง เขาทำแผ่นป้ายขนาดกำลังพอดีค่ะ มีสายรัดเรียบร้อยใช้งานง่ายสำหรับชาวนาไว้ใส่สะพายหลังกันแดด แถมมีข้อความให้กำลังใจด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าของไอเดียเก๋ๆนี้นั่นก็คือปุ๋ยตามงกุฎปุ๋ยขยันเต็มแรงของบริษัทเทอราโก ใช้งานกันอย่างยาวๆค่ะ แดดเมืองไทยร้อนขึ้นทุกปี แล้วมาคอยติดตามกันนะคะว่าคู่หูเกษตรกรเต็มแรงอย่างปุ๋ยตามงกุฎจะมีอะไรออกมาช่วยเกษตรกรไทยกันอีกต่อไปค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable TV อุบลและเพจอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีค่ะ รวมไปถึงช่อง 45 4Z New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้ม สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ